ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เช่นเคย วันนี้เราอยู่ในเกม ปิกกี้เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับ เข้ามาแล้ว วันนี้ผมก็จะมาสอนแจกโค้ดนะครับ โค้ดที่ถูกต้องก็คือ มันมีอยู่โค้ด ไม่รู้ว่าจะมีน้อยอะไรขนาดนั้น นี่ครับ เอาไว้เติม item code ครับ นี่ แล้วก็ ใส่โค้ดนี้ไปเลย อ้าว ทำไมไม่ติดวะ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ผมจะใส่ให้ดูนะครับ S ก็ ขายหมู นี่ครับแล้วกรอกโค้ดไปเลย แต่อันนี้ผมใส่ไปแล้วครับ มันจะได้เป็นหมูตัวนี้เลย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ นี่ครับผมใส่ไปแล้วครับ นี่ ในสมุด นี่ผมจะมีสองตัวนะครับ เออหมูก็ไม่ค่อยแก่หนึ่งดาว แต่หมู spd มันจะอยู่ที่สามดาวครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ หมู spd ผมก็มีแล้วนะ แต่ ผมเสือกไปขายถนนเออ ผมเสือกไปขายแล้ว อันนี้ก็มีด้วย แต่ผมก็เสือกไปขายอีก โอ้ ผมโคตรเกลียดตัวเองเลย วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย